ไปที่จังหวัดแพร่นะคะ ที่จังหวัดแพร่ก็เอาจริงเอาจังในเรื่องนี้ด้วยเหมือนกันค่ะ มีการเปิดศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางท้องถนนในช่วงเทศกาลสงกรานต์ โดยจะเน้นการปฏิบัติเข้มข้นระหว่างวันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบเจ็ด เมษายนนี้ค่ะ นายวิเชียร อนุสาสนนันท์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ เปิดศูนย์ปฏิบัติการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนช่วงเทศกาลสงกรานต์ ภายใต้โครงการรณรงค์ชีวิตวิถีใหม่ขับขี่อย่างปลอดภัยไร้อุบัติเหตุ เพื่อลดปัจจัยเสี่ยงการเกิดอุบัติเหตุทางถนนทุกมิตินะคะ ทั้งทางด้านคน ถนนและยานพาหนะ ตลอดจนให้ความสำคัญกับการบังคับใช้กฎหมายในประเด็นหลัก คือการขับรถเร็วเกินกว่ากฎหมายกำหนด การดื่มแล้วขับ การไม่สวมหมวกนิรภัย และไม่คาดเข็มขัดนิรภัย อย่างจริงจังและต่อเนื่อง และการใช้กลไกของสังคมค่ะ เพื่อเป็นการป้องปรามตักเตือนผู้ที่มีพฤติกรรมเสี่ยงในพื้นที่อย่างเข้มข้นและทำควบคู่กับการเฝ้าระวังป้องกันการแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า ค่ะ
โดยรองผู้ว่าราชการจังหวัดแพร่ได้กล่าวนะครับว่าจังหวัดแพร่มีเป้าหมายในการลดจำนวนครั้งของการเกิดอุบัติเหตุจำนวนผู้เสียชีวิตและผู้ได้รับบาดเจ็บระหว่างวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด เมษายนนี้ลดลงร้อยละห้าเมื่อเทียบกับสถิติในช่วงเทศกาลสงกรานต์เฉลี่ย สาม ปีย้อนหลังและได้มีการสั่งการให้ส่วนราชการที่เกี่ยวข้ององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นภาคเอกชนและประชาชนได้ร่วมผนึกกำลังในการดูแลพี่น้องประชาชนให้เกิดความปลอดภัยจากการเดินทางและท่องเที่ยวในช่วงเทศกาลสงกรานต์นี้ครับ
จริงๆแล้วทุกเทศกาลเราก็อยากจะให้เป็นเทศกาลแห่งความสุขนะคะแต่พอเกิดอุบัติเหตุหรือว่ามีปัญหาในเรื่องของอาชญากรรมเกิดขึ้นเนี่ย
ครับ
มันจะมีแต่ความทุกข์
ครับ
เทศกาลต่างๆก็จะไม่มีความสุขยังไง